สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ การงานการเงินชีวิตรักของคุณ1ถึง16 มกรานี้จ้ะ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณจะไปในทิศทางใดนะจ๊ะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณนะจ๊ะมันคือ general reading มา เรามาดูกันสิมากันที่ราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์ นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างชีวิตคุณในความรักการงานการเงินในเดือน มกราปีใหม่แล้วนะจ๊ะ เรามาดูทิศทางของชีวิตคุณเดี๋ยวนะก็ไม่ค่อยพอดีเนาะ อ่ะ ไพ่ใบแรกค่อนข้างจะดีอยู่นะงานการงานเจริญเติบโตก้าวหน้าดีนะ มีงานให้ทำสิ่งที่ผ่านมา เดี๋ยวนะคะโอ้ รักมาเยอะเลยนะสิงห์ Justice 10 ดาบ The Hermit กำลังคิดอะไรอยู่จ๊ะ กำลังตัดสินใจอะไรอยู่หรือไม่กำลังคิดอะไรอยู่หรือเปล่า มองถึงการตัดสินใจมองถึงการตัดสินใจ ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ มาดูการงานการเงินกันก่อนนะไพ่ใบแรกเป็น8ไม้เท้าคุณกำลังทำงานอะไรอยู่นะตอนนี้การงานของคุณขยับขยายเจริญก้าวหน้านะคะ ถ้าเขาเรียกว่าถ้าทำงานของตัวเองถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีการขยับขยายงานหรืองานที่คุณทำเนี่ยก็ค่อนข้างจะได้ขยับขยายมีลูกค้าเพิ่มขึ้นมีคนเข้ามาซื้อของเยอะขึ้น เริ่มขยับขยาย กิจการไปทีละเล็กทีละน้อย ขยับขยาย จะมีโอกาสเขาเรียกว่าโอกาสในการขยับขยายทีเดียว การเงินเนี่ยงานยังคงเยอะอยู่นะถ้าคุณทำงานประจำงานยังคงเยอะอยู่ค่ะการเงินจะไม่เดือดร้อนการเงินค่อนข้างดี ถ้าคุณตกงานถ้าคุณอยากจะออกจากงานหรือจะตกงานหรืออยากตกงาน <laughs> ไม่มีใครอยากตกงานคืออยากบางทีการทำงานของคุณมันเกิดงานประจำอาจจะเกิดการอิ่มตัวแล้วก็ได้คุณอยากจะพัฒนาฝีมือหรือคุณจะต่อยอดในธุรกิจการงานของคุณออกไปนะคะบางคนมีงานประจำอยู่แต่ว่าก็ทำงานเพิ่มเขาเรียกว่าขยับขยาย บางทีคุณเจองานหนักๆหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันก็ไปได้ดีนะเหนื่อยแค่ไหนก็พักสักหน่อยก็ได้นะจ๊ะ การทำงานเนี่ยนะถ้าเป็นงานประจำค่ะเป็นงานประจำงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยงานเก่าๆเดิมๆแต่ว่าก็ประสบความสำเร็จดีในเรื่องของการทำงานเพียงแต่สิ่งที่คุณมุ่งหวังหรือสิ่งที่คุณคาดหมายอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายของคุณก็ได้ในบางคนอาจจะหมดสัญญาในการทำงานแล้วก็ได้นะมีสัญญาเซ็นสัญญาไว้จะหมดสัญญาแล้วหรือบางคนอาจจะ ไม่อยากทำงานประจำแล้วนะ บางคนก็อยากออกแต่มันยังติดสัญญาไหมมันติดเอกสารสัญญาอยู่ก็เลยยังออกไม่ได้หรือเปล่า ทำไมรู้สึกซบเซาจังในใจของคุณยังเป็นความรู้สึกว่าเงินมันไม่ค่อยสะพัดน่ะทั้งนั้นที่เงินมันมีอยู่นะคุณอาจจะเกรงกลัวเกินไปก็ได้ นะจ๊ะ การทำงานของคุณน่ะค่อนข้างจะต้องใช้ความเข้มแข็งมันเหนื่อยแหละมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันหนักมันปวดหัวกับคนด้วยนะ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยหนักและปวดหัวกับคนก็วางๆมันดูบ้างเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบกรับบางทีมันก็มากเกินไปจากสิงจ๋า นะ ความรู้สึกสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในเรื่องของการทำงานน่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณแบกรับมากเกินไปหรือว่าทำงานไปแต่เจ้านายก็ไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นผลงานก็ได้อาจจะทำให้รู้สึกเหนื่อยท้อถอยอาจจะเหนื่อยละเบื่อละอยากจะถอยละอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้เหมือนกันการร่วมงานมันอาจจะมีคนเข้ามาร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือคุณอาจจะได้ร่วมงานกับคนที่มีความคิดที่เห็นพ้องต้องกันมีความคิดไปในทิศทางเดียวกันนะคะงานของคุณมีความสำเร็จนะเรื่องของงานไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเรื่องของเงินก็โอเคแต่คุณแค่กังวล บางคนอยากออกแต่ยังเสียดายเงินเดือนอยู่อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณเหมือนแบบ จะเอายังไงดีนะจะเอายังไงดีนะกับการทำงานนะตอนนี้นะคะบางคนไปเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาการลงนามการลงเอกสารคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักอาจจะเป็นไปกับคนอื่นก็ได้ไป เป็นเพื่อนเขาก็ได้ถ้ามีคดีความก็จะชนะคดีความนะคะ ขอดูไพ่ พื้นฐานชีวิตที่ผ่านมาไม่ค่อยมีความสุขนักนะต้องแบกรับอะไรหลายอย่าง พื้นฐานชีวิตที่ผ่านมาต้องแบกรับ เหมือนอยากจะออกจากงานเลยอะแต่เป็นห่วงเงินเหรอ ได้เงินก้อนโตมาไหมได้โบนัสได้เงินก้อนโต หรือว่าได้แต่ได้ไม่เท่าที่คุณต้องการหรือคุณรอโบนัสอยู่ค่ะบางคนกำลังรอโบนัสอยู่ถ้าได้โบนัสมาฉันจะออกจากงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะหรือบางคนรอขายที่ค่ะขายที่ขายทางขายอสังหาริมทรัพย์ อาจจะได้เงินก้อนโตๆเป็นหมื่นเป็นแสนเลยก้อนนี้ก็ทำให้ชีวิตคุณได้สุขสบาย เหมือนคุณกำลังลังเลกับการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะ การลังเลต่อการตัดสินใจ บางทีเบื่อกับงาน เบื่อกับ นโยบาย เบื่อกับนโยบายของบริษัท เบื่อกับการทำงานกับเกี่ยวข้องกับคนมากๆแล้วอะแต่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ คงเหนื่อยนะดูท่าแล้วมีความเหนื่อยล้าทีเดียวนะ มันอาจจะถึงจุดอิ่มตัวของคุณแล้วก็ได้ทำงานมานาน อยากจะ early อยากจะออกแล้ว แต่ยังไม่รู้จะทำยังไง ยังครุ่นคิดยังตัดสินใจไม่ได้ กำลังวางแผนกับอนาคตต่อไปในวันข้างหน้าก็ได้ นะคะ รู้สึกตอนนี้มีความเหงาเป็นเจ้าเรือนอยู่นะ มีความเหงาเหงา มีความคิดมากอยู่ หรือว่าคุณ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ายังหาทางออกไม่ได้อะ รายได้ของเงินนะคะคุณจะทบทวนอีกครั้งแล้วกันว่าควรจะเอายังไงดี เงินก้อนใหม่ๆ ยังรออยู่ยังรออยู่นะคะ ยังไม่เข้ามาคุณกำลังรอเงินก้อนใหญ่ ๆ อยู่ มีเส้นทางบางเส้นทางที่คุณไม่แน่ใจกับชีวิตนะตอนนี้มันดูเหมือนคุณยังไม่แน่ใจกับเส้นทางที่คุณจะเลือกเดิน หรือว่าคุณยังไม่แน่ใจกับสิ่งที่คุณกำลังจะคิดกำลังจะทำคุณกำลังไม่แน่ใจค่ะโอเคไหมอ่ะในเรื่องของความรักค่ะ มาในเรื่องของความรักกัน ถ้าคุณมีรักซ้อน ถ้าคุณมีคนรัก ถ้าคุณรักเขารักเขาไม่รักคุณเงี้ย มันก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่หรือว่าคนรักอยู่ไกลคุณ คนรักเขาเดินจากไปหรือคนรักอยู่ห่างไกลด้วยความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเงียบเหงา ดูห่างๆจากคนรักนะ ดูมีความกังวลใจ มีความเหงาอยู่ลึกๆข้างในค่ะ มันดูเหนื่อยๆด้วย มันอาจจะเป็นคุณที่ดูนิ่งๆ เหนื่อยๆค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอยู่ใกล้ก็เหมือนไกล อยู่ไกลก็เหมือนยิ่งไกลออกไป ในความรักไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ค่ะ มันมีความรักให้แก่กัน แต่มันเป็นความบาดหมางใจกัน หรือว่าเป็นความต้องการกันคนละแบบก็ได้ เราต้องการบางอย่าง เขาต้องการบางอย่าง ความต้องการของคุณสองคนมันไม่ลงตัว เขาเรียกว่าแบบนั้น เลยอาจจะทำให้คุณค่อนข้างจะคิดหนักเราคิดมากในการตัดสินใจ อาจจะตัดสินใจที่จะจบจากความสัมพันธ์ หรือตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อก็ได้ มองถึงความสัมพันธ์แบบนั้น บางทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้เขาแหละ เราก็ต้องการความรักความสัมพันธ์นั้น แต่ว่าเราไม่สามารถตัดสินใจได้ มากันที่คนโสด คนโสดจะมีคนเข้ามาไหมคะ คนโสด The Moon ค่ะ คนโสดรอไปก่อนค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลง The Star คุณอาจจะดิวกับราศีธนู ราศีกุม ราศีมีน ราศีตุล ราศีกันย์ ราศีมิถุน คนโสดรู้สึกเหนื่อยๆค่ะ คุณเหนื่อยกับภาระหน้าที่อาจจะไม่มีพลังในการที่จะไปคิดถึงเรื่องความรักมากนักก็ได้ บางคนอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน บางคนย้ายงาน บางคนตกงาน บางคนกำลังคิดถึงเรื่องปากท้องชีวิตของตัวเอง เลยอาจจะไม่ได้มองความรักตรงนั้น มองหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบเป็นหลัก คนใหม่ๆยังไม่มีเข้ามาค่ะ ฐานะไม่ชัดเจนล่ะจะชัดเจนขึ้นไหม สถานะไม่ชัดเจนยังคงคิดถึงคนคิดถึงกันอยู่ ยังคงอะไรอาวรณ์กันอยู่ บางคนเป็นเจ้านายลูกน้องทำงานในที่ทำงานเดียวกัน แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ช่วงนี้ มีอีโก้ต่อการเอาชนะกัน เขาเงียบคุณเงียบ เขาไม่พูดคุณไม่พูดอะไรแบบนี้ประมาณนั้น แต่ก็ยังคิดถึงกันอยู่เรื่อยๆ ไม่ชัดเจนค่ะ รักสามเศร้าเราสองสามคน รักสามเศร้าเราเป็นยังไง เป็นเพื่อนได้ เป็นกัลยาณมิตรได้ เป็นความสุขได้ แต่ว่ายั่งยืนไม่ได้ค่ะ รักสามเศร้าเราสองสามคน บางทีคุณอาจจะอยากจะเลือกแล้วก็ได้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเลือกจบจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ บั่นทอนใจ บั่นทอนความรู้สึก ทำให้คุณต้องเครียด ถ้ามันมีเข้ามานะ ถ้ามันมีความรักที่คุณมีรักซ้อน หรือใครก็ตามที่คุณไปชอบแล้วก็มีเจ้าของ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นแล้วค่ะ รู้สึกมันไม่มีความสุขอีกแล้ว รู้สึกบั่นทอนใจตัวเอง รู้สึกถึงความรักที่มันไม่มีความสุขเหมือนแต่เก่าก่อน ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไป ความสุขที่คุณมองหาอยู่นั้นมันไม่ได้รับแบบนั้นอีกแล้วนะคะอ่ะ ขอไพ่แนะนำในเดือนนี้หน่อย ไพ่แนะนำ The Emperor ค่ะ เอาอยู่ค่ะ มีคนแทงข้างหลังคุณหรือเปล่า มีใครแทงข้างหลังคุณ มีการแอบสงสัยไม่เชื่อใจในความสัมพันธ์หรือมีคนแอบแทงข้างหลังคุณค่ะ มันทำให้เจ็บเนาะ มันทำให้ความรักคนโกหก คุณอาจจะเจอคนโกหก ถามอะไรไม่ตอบโกหกหลอกลวงเรา พูดไม่จริงกับเรา และมาเรามารู้ทีหลังและทำให้เราค่อนข้างจะหงุดหงิดอยู่ไม่ใช่น้อยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณ อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดและมองความสัมพันธ์ที่คุณจะควรจะปล่อยวางอะ สิงเหมือนคุณกำลังจะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่าง วางบางสิ่งบางอย่างให้ได้ เพราะว่าคุณควบคุมสถานการณ์ได้ ถ้าความสัมพันธ์ใดไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ หรือคุณควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ คุณจะปล่อยเลย คุณจะวางทุกสิ่งลง เพราะว่าคุณเป็นคนที่ควบคุมคนอื่นได้ดี บางทีความรักความสัมพันธ์ที่เกิดมาจากความไม่ไว้วางใจและความหึงหวงเป็นเหตุแห่งปัญหาและการไม่มีการตอบสนองทางอารมณ์ความรู้สึกค่ะ บางทีเขาอยากได้เราไม่ให้ บางทีเขาอยากให้เราแสดงออก อยากให้เราชัดเจนแล้วเราให้ไม่ได้นะตรงนั้นด้วยนิสัยของคุณเอง สิงห์เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสู งมาก สูงจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่แคร์ก็ได้ ถามว่าก็เจ็บไหมล่ะก็เจ็บนะ ก็ทุกข์ไหมทุกข์กังวลแหละ เพียงแต่คุณคิดว่าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะคุณจะยืนหยัดในสิ่งที่คุณคิดว่ามันถูกต้องและมันดีสำหรับตัวคุณเอง โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ